เล่นเกมเพลินๆ จอ สอง เค แบบ Full View ราคาเบาๆ สวัสดีครับกลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง GadgetDoor Channel สำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสินค้าแบรนด์ใหม่แกะกล่องทางร้านนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า BMAX นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น MaxPad i11 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าสำหรับรุ่นนี้มีอะไรให้มากันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากการเปิดกล่องกันเลย เปิดเข้ามาก็จะเจอในส่วนตัวสายชาร์จเป็นสายชาร์จแบบ Type C แล้วก็เป็นหัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับก็เป็นแบบ standard เลยก็คือเป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์อ่า แล้วก็ตัวเครื่องครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างเบานะฮะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสีก็เป็นโทน metallic นะฮะออกเงินๆนิดนึงนะฮะสำหรับปุ่มเปิดปิดหรือว่า power on off เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายบนนะครับแล้วก็พร้อมกับช่องใส่ซิมการ์ดด้วยนะครับตรงนี้เลยนะส่วนด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะฮะแล้วก็จะมีช่องมีรูทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะฮะสำหรับในส่วนช่องนี้นะผมคิดว่าในข้างล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของเอาไว้สำหรับการระบายอากาศมากกว่านะครับแต่ส่วนลำโพงจริงเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนเลยทั้งสองตัวนะฮะตามสเปคแล้วสำหรับรุ่นนี้ก็จะให้มาพร้อมกับลำโพงแค่สองตัวเท่านั้นนะฮะในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยมีช่องอยู่สี่ช่องก็เลยคิดว่าน่าจะไว้สำหรับในเรื่องของการระบายอากาศด้วยนะครับเป็นหลัก ลักษณะของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังครับโอเคไว้ใช้สำหรับการเรียนออนไลน์หรือว่าใช้สำหรับการโทรวิดีโอคอลได้นะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ส่วนพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นนี้ที่ผมคิดว่านะฮะก็จะมีในส่วนของตัวหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยอ๋ออันนี้น่าว้าวเลยเพราะส่วนใหญ่แท็บเล็ตสมัยนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหูฟังที่เป็น Type C นะฮะหรือบางรุ่นก็อาจจะไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องไปหาในเรื่องของหูฟังที่เป็นบลูทูธนะครับมาเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งสำหรับรุ่นนี้ก็เขาก็จะมีแถมมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหูฟัง สามจุดห้า ลักษณะแบบนี้นะครับก็ก็เป็นหูฟังที่มีการแถมจากทางร้านมานะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดไม่งั้นเราจะใส่ซิมไม่ได้นะจะเป็นตัวเข็มจิ้มซิมนะฮะแบบตัวรุ่นนี้เลยนะฮะแล้วส่วนอื่นนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็จะมีในเรื่องของข้อมูลตัวเครื่องนะครับ นะฮะเป็นคู่มือข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามต่อในช่วงหน้าเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับว่าตัวนี้เขาให้อะไรกับเรามาบ้างนะครับเจ้า BMAX i11 นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับการประมวลผลก็จะใช้เป็นตัว Unisoc Tiger ครับ ที หกหนึ่งแปด นะฮะ Octa-core แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกก็จะใช้เป็นตัว Armari นะครับที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วส่วน รอม ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะฮะกับสำหรับการใช้งานนะครับพื้นที่ในเรื่องของการจัดเก็บก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะแล้วก็รองรับในส่วนของตัว SD Card นะครับสูงสุดได้ถึง สอง เทราไบต์เลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็หายห่วงครับในเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับอยากจะเก็บไฟล์งานอะไรต่างๆนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวแท็บเล็ตนี้เป็นตัวแทนในเรื่องของการเก็บนอกเหนือจากคอมพิวเตอร์ได้เลยแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ multi-touch สิบ จุดขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบ จุดสี่ นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพัน นะครับ ก็คือ สองเค เลย เป็น Full View ด้วย แล้วก็ฟังก์ชันในเรื่องของการถนอมสายตาแน่นอนครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็มีการให้ตรงในส่วนนี้มาด้วยนะครับ ในการใช้แท็บเล็ตนานๆก็อันนี้ก็จะเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพทุกท่านนะฮะ ก็จะมีในส่วนของโหมดการถนอมสายตาครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของดวงตาที่จะเกิดความเสียหายในเรื่องของการใช้ในระยะเวลานานๆได้ด้วยนะครับ รองรับในเรื่องของการใส่สองซิมนะครับ ก็เป็น Dual SIM นะครับ สี่จี แอล ที อี นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi นะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตรองรับได้อยู่ที่ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี สำหรับบลูทูธก็รองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะรองรับได้ถึงเวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ เลยทีเดียว ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหน้าจะมาพร้อมกับความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะได้ถึง สิบสาม ล้านพิกเซลเลยนะครับ ก็อีกนิดนึงครับ ก็ใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือแล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่สามารถเทียบเท่ากับโทรศัพท์มือถือที่เพื่อนๆทุกท่านใช้อยู่นะฮะ ไงก็อาจจะยังมีความแตกต่างตรงนี้อยู่นะครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Type C นะครับ แล้วก็รวมถึงช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรมาด้วยนะฮะ บางรุ่นถูกตัดออกนะครับ เพื่อลดขนาดในเรื่องของตัวเครื่องลงนะครับ เพื่อให้มันบาง แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีความบางพร้อมกับตัวช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะฮะ รองรับระบบ โอ ที จี ครับ แล้วก็ไมค์แน่นอนครับ เวลาในในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ต้องใช้ตรงในส่วนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาในการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ จากที่มีการ test ดูแล้วนะครับ ไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง สำหรับภาษาที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันก็จะเป็นภาษาไทยครับ แน่นอนสำหรับตัวเครื่องนี้มีการรองรับในเรื่องของภาษาไทยอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนสเปคนะครับก็คร่าวๆนะก็จะมีอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปดูในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ว่าสำหรับตัวเครื่องนี้ทัชสกรีนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมมองเห็นภาพชัดเจนไหม ระบบเสียงของตัวเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามีการทดสอบให้ดูกันแน่นอนครับสำหรับเกมแรกนะครับ ก็เรามาเริ่มกันกับเกม อาร์ โอ วี ยอดฮิตเลยแล้วกันนะครับสำหรับการปรับการตั้งค่าต่างๆนะครับ ผมก็ใช้เป็นระดับสูงมากทั้งหมดนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือการแสดงผลนะฮะสำหรับตัวเครื่องนี้ก็สามารถใช้ได้ในส่วนแค่สูงเท่านั้นนะแค่อย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็เต็มแม็กกันได้เลยครับอ่ะเราไปดูกันนะครับสำหรับการเล่นนะครับความรู้สึกในระหว่างการเล่นก็มีความ smooth ของตัวละครอยู่นะฮะภาพสวยครับแน่นอนตัวนี้ชัดเจนนะสีสันจัดจ้านน่าดูนะฮะสายฟาร์มสายซุ่มอะไรต่างๆก็เข้ามา add กันได้นะครับ ชื่อ จี จี ดี Game ลอง add เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ลองฟอร์มทีมเล่นกันก็ได้นะฮะยังไงเดี๋ยวไปดูผลงานก่อนครับว่าอันนี้เรื่องของการเล่นในส่วนของทีมทางร้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะขนาดไม่มีคนช่วย สี่หนึ่ง ยังเอาอยู่ฮะสำหรับเครื่องนี้แน่นอนจัดไปครับสำหรับเกมแรก ในส่วนของเกมที่สองนะครับแน่นอนก็จะเป็นเกม พับจี Mobile นะฮะส่วนเกมนี้ก็ในเรื่องของการปรับก็ตามนี้เลยตามที่เห็นนะฮะก็ตามสเปคเครื่องเลย การปรับความละเอียดภาพก็ได้อยู่ที่ เอช ดี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่น gyro สามารถปรับได้ไหม ในส่วนของรุ่นนี้แบรนด์นี้ปรับได้ครับแต่ใช้งานไม่ได้นะครับบอกเลยตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะแต่ส่วนอื่นก็สามารถปรับได้ตามสเปคเครื่องเลยก็อยู่ที่ระดับเป็น เอช ดี เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวลองมาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับจากการสัมผัสก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะฮะก็แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของความกว้างของตัวแท็บเล็ตนะครับซึ่งจะอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการกดปุ่มต่างๆนะครับอาจจะอยู่ไกลไปนิดนึงนะฮะแต่เราก็สามารถปรับให้มันอยู่ใกล้มือเราได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนถนัดได้เลยสำหรับเกมนี้ครับก็ไม่ยอมน้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับสำหรับทีม Gadgetdoor ของเราก็แน่นอนครับกินไก่ทุกรอบอยู่แล้วนะฮะก็คิวเทพขนาดไหนนะฮะก็ไปดูกันครับดูใบย่งใบหญ้าอะไรในตัวเกมนะฮะก็มีความ smooth ลื่นไหลดีนะฮะภาพก็ชัดเจนครับเสียงดีต่างหากนะครับเสียงปืนไม่ต้องห่วงเลยฟังชัดแน่นอนในเรื่องของหูฟังเขาก็มีในส่วนของตัว สามจุดห้า มาให้ด้วยนะฮะถ้าอยากได้อรรถรสในเรื่องของการฟัง การเดินเหยียบหญ้าต่างๆนะครับว่าศัตรูจะมาที่ทางไหนก็หาหูฟังมาเสียบกันได้นะครับในส่วนการซูมครับแน่นอนจอ สิบ นิ้วเนี่ยมันก็ดีอย่างเงี้ยฮะจากที่เห็นเลยครับก็มองเห็นตัวละครได้ชัดเจนทำให้เราในส่วนของสายซุ่มนะครับค่อนข้างที่จะถูกถูกใจในเรื่องของขนาดจอที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วเพราะมันทำให้เรามองเห็นตัวละครต่างๆได้ชัดเจนนะฮะ อุ้ยโดนโดนโดนทางไหนครับทางไหนอ่ะดู โดนสิเป็นไงใครยิงใครยิงข้าวนัดก็เขียวไป อ่าช็อตนี้เป็นไงครับแตกหนึ่งจบสวยครับ รอบแมตช์นี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับเกม พับจี นะครับก็ลองหามาซื้อมาใช้มาลองเล่นกันดูนะครับสำหรับรุ่นนี้ Bmax i สิบเอ็ด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Bmax i สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับสเปคก็อย่างที่เห็นเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกมต่างๆก็อย่างที่ได้ลอง test กันให้ดูนะครับถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้งานกันดูได้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ถ้าให้ผมฟันธงเลยก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับตามราคานะครับสเปคก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ในเรื่องของการใช้งานผมว่าในเรื่องของความมีประโยชน์อะไรต่างๆก็อาจจะมีประโยชน์มากหน่อยนะครับในกรณีที่เราเอามาใช้ในเรื่องของการเรียนออนไลน์เป็นหลักหรือว่าเอามาทำในเรื่องของการค้าขายนะครับก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูครับสำหรับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของ Gadget Care นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่งมาใหม่เลยก็เป็นการรับประกันตัวเครื่องแบบหูดับตับไหม้กันไปเลยนะครับซ่อมครับถ้าไม่เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทันทีนะฮะก็มารอติดตามกันดูอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปอีกนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของ Gadget Care นะเรามีการเริ่มในเรื่องของการรับประกันตรงนี้มาแล้วนะฮะส่วนการรับประกันก็จะค่อนข้างที่พรีเมียมกว่าการรับประกันอะไหล่นะครับจากหกเดือนเราเปลี่ยนเป็นหนึ่งปีครับโดยสมบูรณ์หนึ่งปีเต็มเลยนะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับจอตกจอแตกไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับจำเป็นที่จะต้องมาจากตัวเครื่องเท่านั้นนะฮะไม่ใช่เอามาจาก user เป็นคนทำนะครับแต่ผลท้ายยังไงนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะทางเราก็ดูแลโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมต่างๆนะครับยกเว้นจะมีการเปลี่ยนอะไรเท่านั้นนะครับก็จะคิด rate ราคาตามราคาอะไหล่ที่เปลี่ยนให้เท่านั้นนะฮะตรงนี้ก็ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับไม่ใช่แค่หมดประกันไปแล้วเราจะทิ้งท่านนะฮะนะอันนี้ก็ขอฝากในเรื่องของตัว Gadget Care ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไงก็ ฝากเพจของทางร้านนะครับทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับนะฮะสามช่องทางนะครับสามารถกดเข้าไปดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆของทางร้านนะครับว่าเรามีการอัปเดต status ยังไงบ้างนะครับลองเข้าไปดูกันเยอะๆครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกด subscribe กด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 ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องของการทำงานทำคลิปดีๆต่อๆไปเรื่อยๆครับยังไงขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ